เชฟน่าจะแจ้ง
ลงไป ค่อยๆอยู่ได้นาน
กินดีแล้ว
มีเบคอนชีสที่เติมได้ตลอด แต่ไวน์เราต้องสั่ง
อยากกินไม่เป็น
มันมีในไข่
ไหนเขาทำตรงไหนไม่เห็นมี เวทีเลย
เขาไม่ได้ทำที่เขาจะเข้ามาเสิร์ฟแต่ว่าอาหารมันจะเป็น
อ๋อเป็นชั่วโมงเนี่ย
แบบไอ้ฟุตบอล
เออเนี่ย
เหมือนเหมือนอยู่โรงแรมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนตัดผมเนี่ยมันเก็บหัว
เหมือนบินไงกี่ชั่วโมง ที่ฉันกินง่าย แต่กินยังกินยาก
ใช่กินง่ายเพราะว่าหนูกินไม่ได้
จะกลับบ้าน
ของเราจะมีข้าวนะครับ ก็คือการเอาข้าวหอม มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยครับไปตากแดด พอไปตากแดดเสร็จเราก็เอามาบดนะครับบดแล้วก็เติมแป้งลงไปนิดนึงนะครับ แต่เป็นแป้งจากข้าวนะครับ เราเราก็จะได้คล้ายๆข้าวแตนแต่ข้าวแตนนี่ใช้ข้าวเหนียวแต่ที่นี่ใช้ข้าวหอมมะลินะครับ เป็นตัวรองกระทงนะครับ แล้ว on top ด้วยปูนะครับ เราจะเอาเนื้อปูก้อนเนี่ยครับมา on top เพื่อที่จะให้แบบว่ากินแล้วดูฉ่ำๆนะครับ เป็นแบบเบาๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องนะครับ เตรียมตัวมาเสิร์ฟนะครับให้ แล้วก็จะมีคอร์สต่างๆนะครับ ก็จะเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับจนอิ่มนะครับ
อืม
เขาบอกว่าอย่าพึ่ง
กับมะนาวแต่กลิ่นมันจะหอมคล้ายๆส้ม ตัวนี้จะเป็นผลไม้โบราณ พอได้กลิ่นนี่คล้ายๆ จะ ระลึกชาติได้ครับว่าจริงๆโบราณนะครับใน ในส้มฉุนครับในหมี่กรอบนะครับ ก็จะมีตัวส้มซ่าด้วยครับนะครับ
ก็น่าจะมีจริง อันนี้ต้องกินหมดแล้ว
อืม
เออ
อืม
ตัวท่าพระนะครับมา ซึ่งการเลือกส้มโอเนี่ยเราจะมีเลือกพันธุ์ทองดีผสมกับขาวแตงกวาเพราะว่าตัวตัวทองดีเนี่ยจะออกสีชมพูนิดๆแต่ว่าจะให้แค่ความฉ่ำน้ำเยอะนะครับ แต่ความกรอบนี่ก็จะมาจากขาวแตงกวาซะส่วนมากนะครับ และในการเลือกถ้าเกิดเป็นยำเนี่ยเราจะไม่เอาส้มโอที่สุกจัดนะครับ เราจะเอาส้มเกือบเกือบสุกก็จะมีความกรอบและมีความเปรี้ยวอยู่นะครับ ซึ่งเนื้อที่ใช้วันนี้เราจะใช้ตัวเนื้อกุ้งย่างนะครับ มาทำเป็นสลัดส้มโอนะครับ ซึ่งเราจะรมควันนะครับ ใช้ตัวชานะครับ มารมควันเพื่อจะให้กลิ่นของตัวสลัดจะมีกลิ่นชาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ตกมา
เดี๋ยวต้องถ่ายคลิป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะ
เดี๋ยวเปิด
ซึ่งการลมควันนะครับ ปกติทุกวันนี้จะมีการลมควันอยู่สามแบบนะครับ เรียกว่า
ไม่ทำฉันอ่อนไข่
ลมควันเย็นครับ ลมควันเย็นนี่ก็คือจะใช้เป็นพวกน้ำมาลมควันเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้าตัวตัวนั้นจะใช้เทคนิคเดียวกัน ลมควันร้อนก็คือการลมควันที่เราเอาตัวควันเนี่ยครับเข้าไปแล้วทำให้เนื้อด้านในสุกอย่างเช่น คนไทยทำเป็นพวกปลาปลาแห้งปลาอบปลาปลาที่ตากอยู่นะฮะอย่างนั้นเขาเรียกว่าลมควัน
งั้นถ่ายวิดีโอไว้นี่ไง
นี่พี่ชายอยู่
ได้ครับทานยำส้มโอให้อร่อยนะครับ
มันกินตอนเย็นคงจะอร่อยเลย อาหารเย็น
อืมแบบคน
เหมือนร้านตอน
ดูนี่ไหม
รอ
แต่มันคันเดียวไม่พอไงผู้ปกครองเขามีหลายคันเหรอ
พอนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้แหละ
ที่สามนะครับเป็นคอร์สสไตล์ฝรั่งคือ
ถ้าเขามีถ้าเขามี
appetizer สลัดแล้วก็ซุปนะครับเราจะเป็นซุปแบบไทยๆนะครับซุปแบบไทยๆตรงนี้ความพิเศษอยู่ที่ไก่ซูวีนะครับเป็นเนื้ออกไก่เราทำเป็นซูวีให้สุกไม่เกินห้าสิบองศาแต่ด้านด้านในยังมีรสชาติและมีความฉ่ำเขาเรียกว่า slow cook slow food slow life นะครับที่จะให้สารอาหารต่างๆในไก่เนี่ยอยู่แบบพอดีเวลาเราต้มไก่ไปนานๆบางทีไก่มันจะแห้งและแข็งตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคของการทำแบบพวก กลุ่มของพวกเชฟเนี่ยครับก็จะเลือกไก่เอาไปซูวีมากกว่าที่ไปต้มโดยตรงนะครับสำหรับซุปวันนี้นะครับเป็นซุปคล้ายๆสไตล์แบบต้มข่าครับซึ่งซึ่งซุปต้มข่านี่นะครับเราจะเอาข่าปั่นปั่นกับพวกกลุ่มของ กะทินะครับหลังจากปั่นเสร็จเราจะได้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรแล้วนำมาต้มอีกทีหนึ่ง นะครับ น้ำที่อยู่ในใต้จานนะครับเป็นน้ำหวานของเนื้อไก่ที่ ออกมาครับ
น้ำพริก ลงเรือ กับน้ำพริกอ่องเหรอ อ่องใช่ไหมอ่องปู
ฝั่งนี้อยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวจะให้น้องต้องตักข้าวนะครับให้
เนี่ยผมว่าที่เขาถ่ายมาตอนที่เขาที่บ้าน
ดีที่สุดของขอนแก่นครับ นะครับ
ถูกต้องไหม
ซื้อ
ซื้อมาทั้งประเทศไทย
จากโรงสีไหนครับ
ซื้อจากเกษตร
อ๋อ
นะครับนะครับแต่ถ้าเกิดมีสามารถเอาเอามาเสนอได้นะครับ
อ๋อแต่ก่อนขายขายซื้อข้าวนี่แหละตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันก็ตามยุคมัน
แต่ตอนนี้ข้าวเนี่ยซื้อมาค่อนข้างที่จะได้
ฮัลโหลครับ
ราคานะครับ เพราะว่าของเราจะซื้อ หมดเลยครับ
โอ้ยช่วงนี้เงียบเลย
นะครับ ที่จะทานวันนี้จะมีหลายๆตัวที่ที่จะ pairing กับไวน์นะครับ
รบกวนถ่าย ถ่ายฝั่งนี้มา
ตัวนี้นะครับที่เป็นสีเขียวๆกุ้งเนี่ยครับ
ถ่ายรูปนิ่ง ถ่ายเปรียบเทียบไปฝั่งนี้ครับ
เป็นแกงระแวงกุ้งครับ แกงระแวงกุ้งใครกินแกงนี้จะหายระแวงทุก ๆ อย่างไปจากใจนะครับ
อะไร
โบ
แกงระแวงคล้ายๆแกงเขียวหวานนะครับ ซึ่งแกงเขียวหวานเนี่ยก็จะ จะมีพวกมะเขือมีผักอย่างนี้เยอะ แต่แกงระแวงก็จะเป็นเนื้อแกงสีเขียวๆนะครับ แล้วก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่กะทิเบาๆอ่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่เราทำซูวีนะครับ นอกจากตัวต้มข่าแล้วเราสามารถเอามาผัดพริกขิงได้ รสชาติก็จะเค็มๆหวานๆนะครับ ซึ่งกินแนมกับตัวปลากระเอ่อเป็นเป็นปลากระพงทอดสมุนไพรนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น โพเทโชครับก็คือเป็นมันฝรั่งนะครับ เอาไปอบนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะชอบกินกับตัวแกงนะครับ ส่วนสำหรับชุดน้ำพริกเครื่องว่างนะครับ วันนี้เราจะมีน้ำพริกเอ่อน้ำพริกลงเรือกับตัวหล่นนะครับ เป็นหล่นเนื้อปูกินคู่กับผัก ซึ่งอาหารไทยถ้าเกิดเราเราจัดสำรับปุ๊บขาดน้ำพริก หรือว่าเครื่องว่างเนี่ยเอ่อหรือของแนมเนี่ยจะขาดอัตลักษณ์ไปเลยนะครับ
อืม
ทานชุดนี้ให้อร่อยแล้วก็สามารถเติมได้นะครับ เดี๋ยวบอกน้องเขาได้เลย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่เราถ่ายข้างหลังเพราะว่ามันสวย
อืม
ลุกเลยว่าลุกไม่เห็น
เอาโอเค
ตัวนี้นะครับเป็นการทำไอศกรีมครับที่จะให้ มันเสร็จเร็วไปในเวลาสั้นๆครับ
ฮัลโหลครับ
เราก็จะได้ไอติมแบบคล้ายๆมูสครับ
อ๋อครับเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีครับผมพอดีผมอยู่ข้าวโพดเนี่ยครับ ครับ
นี่ครับ ครับเวลาจำกัดเราก็จะได้ครับตรงนี้ครับ
อันนี้จะเป็นไฮโดรเจนเหลว
ใช่ครับ พอละลายปุ๊บมันก็สามารถทานได้ปกตินะครับ เป็นตัวเร่ง
ควันมันหายหมดแล้วนะคะ
ตรงด้านหน้าเป็นเค้กกระท้อนนะครับ
ให้เขาเทให้ใหม่
เป็นตัวเค้กครับ
นี่ถ่าย
เป็นไอศครีมสดครับ ทำ
ข้อดีของไอ
สดเลยครับ